สวัสดีครับผมรุ่นอีสานบ้านน้อยครับมื้อนี้ก็สิประมาณสี่โมงไปหาห้าโมงแล้วครับพี่น้อง พร้อมทีมงานหลายผู้หลายคนมื้อนี้พร้อมหน้าเฮียงตากันสบหลบอยู่ปันเฮ็ดปวกเกิดไหมครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับผมบ่าวปุยจุภาครับผม
อืม
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
ครับสวัสดีครับ เฮ็ดหยังเนาะแม่วันศิลป์ทางปุ่น
จ้าปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อย
ว่างไว้ก่อนปลุกบ่ได้ดิ
อันเทียน
เอาปี
อีฝานปีกินก็ข้าวปุ้นพี่น้อง
โอ้
สวัสดีจ้า แม่น้องไผอีสานบ้านดงน้อยจ้ะ
ครับ
ปิ้งปลาเค็งพี่น้อง
อัน ปิ้งปลาเข็งอบหิมะ พอดีมื้อนี้ว่าจะมีอั่น ช่อง YouTube อีกช่องหนึงครับสิมาเยี่ยมมายามทีมงานอีสานบางน้อย ก็เลยได้อยู่พร้อมหน้าเฮียงตากันสุผู้สุคนครับ กับ ทีมงานเพิ่นไปยามปลามาได้ เบ้าปุ๋ยแม่วันศิลป์แม่นางไอ้ สามสี่คนครับแม่นางไผพานไปยามปลา
ปิ้งไว้กินกับส้มตำพี่น้อง
แม่น
จ้าสวัสดีจ้า
ห่วย
อัน กันกองไฟอยู่ไสเมตู้อยู่หันแล้วพี่น้อง
ดูคนดัง อยู่ห่างบ่ได้ ก็มีแนวอยู่ในกินก็มีหลายอันหลายแนวอยู่เด้อพี่น้อง ก็มีปิ้งปลา ปลาเข็งพ่ออำงามนี่ครับโอปิมะ
แม่น้องไผเฮ็ดไว้แล้วเลย
เด้
กับเขาว
อ๋อเฮ็ดครับก็แม่น
มื้อนี้มีของหวานพร้อม
อ๋อไปไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามีหยังกินแม่น้องไผเตรียมมาไว้ อันทางนี้ก็แม่นอัน บวชอื้อครับนี่ของหวานเตรียมไว้ ถ้า พี่น้องฮะ โอ้บกอื้อที่ปลูกไว้ นี่ก็ น้ำยากระปุ่นครับแกงไก่น้ำยากระปุ่นแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุบอน หลายผู้หลายคนว่าเพิ่นสิมาอยู่ สามสี่ คนนี่แหละครับ ซื้อช่องเพิ่นซื้อวางเลยก็จังไปถ่ายเพิ่นบอกเอาเนาะ จังติดตามกันครับซ้ำนี่แม่น้องไผปิ้งปลา ผู้นั้นเฮ็ดอันนี้ผู้นี้เฮ็ดอันนั้นก็สิพอดีกับเพิ่นสิมาห้ามเที่ยงพอดีครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้หาสิงตัวพี่รุ่น
เออ
หาสิงตัว
โอ้จัดหนักจัดเต็มพูดกาแฟไปต้อนรับ
อืม ไกลปะครับไกลปะ
แม่นครับผม
โอ
เอา
สวัสดีครั้บไอ้
สวัสดีครับผม
หาบนนังบนเศร้ากันเด้อ
บ่ไกลไปไหนที่เนาะ
บ่บ่ไกลไปไหนกัน
กับบ่ปานใดแล้วครับ
อืม
ประมาณ ห้าสิบ
ห้าสิบโล
ห้าสิบโลนี่เนาะประมาณนี้เนาะ
ของฝากของตอนครับพี่น้องปลาแดกบอง
ปลาร้าบองปลาแดกบอง
นี่เราไปแดกแซ่บก็ลาบม่วนดิป้าปุ้ย
ปลาแดกแซ่บก็ลางัวเพิ่นว่า
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ดเองจ้ะเปิดตรงนั้น
โอ้คือหอมแต่
ตีหน่อยๆค่ะ
ฝาระเบิงนี่วัยรุ่น เอาเบิ่งปลาแดกแซ่บกว่าลาบงัว
ของแซ่บ คันว่าคันว่าแซ่บเอา
ปลาแดก
โอ้
นั่นไว้คัน
แดงจริงคือ
เอาอาหารที่ตัวไว้ซักกันไว้แต่เนาะ
มาเบิ่งแม่น้องไป
ปลา
ก็จะคุยกับบักสมหม้อดีเนาะ
แซ่บ นั่นเดี๋ยวบักสมหม้อเขามาคุย
พวกน่ะ ตุ้ยดีๆอาปากกว้างๆแต่ต้องยำตายโป๊ะโอ้คักขนาด
โอ้สิ่งสัญญาณ อลังการงานสร้างเลยพี่น้อง
สันสันใน
สุดยอดครับ
เอาอาหารติดตัวมาพร้อม
ปิ้งปลาปิ้งปลา <laughs> ซื้อไว้ช่องยังครับ
แม่น้องไผ่จ้ะ
ช่องเอ่ออีสานทุ่งกุลาครับผม
อีสานทุ่งกุลาครับพี่น้อง จะได้ก็ยังติดตามเข้าไปเบิ่งเด้ออันดับแรกแห่งมันก็เห็นเบ้าปุ้ยอัน หั่นอาหารสิงโตสู่พี่สู่น้องเขากินก่อน ก็ขอบคุณหลายๆที่เอาอาหารสิงโตมาให้ สู่ทีมงานกินน้ำนมเบาปุ้ยเนาะ
แม่นครับจะสีงามๆพุ่นน่ะ
สินสันอย่างโอ้อลังการงานสร้างครับพี่น้อง นะ
เด้อพี่น้องสิ้นไว้แต่
ว่า
อืม
ตอนนี้ไงครับผม
ตอนนี้ไงเป่งๆ
โลโก้เต้นดึกๆๆๆๆๆอยู่พุ่นน่ะ
ตอน พอดีพองามเดี๋ยวก็เฮ็ดซอย ผู้หนึ่งเฮ็ดอันนี้ผู้นี้เฮ็ดอันนั้นครับต่างคนต่างซอยกัน
เจ้าหอมปิ้งปลากับข้าวแห้งก็ได้เดี๋ยวนี้วัยรุ่น
แม่น
หอมบ่
หอมแล้ว
ไปแล้ว
ไก่หยังไก่ใหม่ให้ไก่สุก
ไก่สุก
มี ข้าวคั่วพริกผง
โอ้หอมข้าวคั่ววัยรุ่น
ครับผลบ่โลเลย
คักขนาด
จวดๆเนาะนี่เด้อบอกขมตายบ่เลี้ยงทั้งสองกันเลย
เออ ตายแล้วหมู่บ่ได้ใส่ซาวเพิ่นนี่ยึดตัวมื้อนี้
อืม
ฮึ
<laughs>
เจ้าเป็นอะไรตายเพิ่นว่ากินบีตายครับเพิ่นสิว่าเด้อ
อืม อืม
เอาใส่ลงไปพี่น้อง
ขมเป็นขมเลยเห็นบ่
คมเป็นคม เอา
อืมจัดไป หมูมาขมแม่นบ่
คมมาคมสายคม น้ำปูน้ำปลาพี่น้องลงไปเลย อันนี้สายเข้มดอกว่าอืม
<laughs> อย่าอย่าอย่าไปฮอดบ้านเจ้าขวงเด้อ
ใส่หน่อยๆก็เข้มก็ว่าไป แม่นเอาแต่แถวโค้งมาปีก็พอ
เออแถวๆเรานี่ก็พอ เอา
ผงนัวครับพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บใส่เลยผู้ลางคนเอานอนกอดก็ดีใจนี่
อืมอันผงนี่เตี้ย
อืม ผงนี่เอา
อืม
ลืมออกไปหน้าไปรุ่น
อืม
เจ้าเป็นหยังข่อยลืมผงเฮ็ดได้จังสิแซ่บทำท่าใส่ก็แซ่บคือเก่า
อืม
โลหิตครับพี่น้องนี่
จัดไป
จัดไป ควร
หอมลงไป
คักขนาดไปรุ่นหอมไม่ห่วยเลย
อืม
เอาเลยได้ป่ะนี่
จัดเลยจัดเลย
สุกเลยก็ได้พี่น้องบ้านนั่น
โอ้ยแดงเจไว้เนาะ
ว่าน่ะ
หอมมุยหวยพี่น้องเอ้ย
โอ้
เบิ่งโดนบ่ได้น้ำลายน้ำลายแตกกันว่าบ่าวปุ้ย
น้ำลายไหลพี่น้อง บ่เป็นตะเบิ่งโดนในแนวหมู่นี้
อืม
หอมมาได้พี่รุ่น
หืม
หอมแล้วหอมแล้ว
ซีมึงที่ละบ่าวปุ้ย บ่าวปุ้ยเป็นคนซีมครับพี่น้อง
มาได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
จางเข้ม แซ่บนัว
ฟังเขามา
เบ้าอ๋อ
ได้การ
อยากจะบอกเลยว่างานนี่
สุดยอดเลย
มาเด้อพี่น้องแฟนครับสุบองสุบอแล้วครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องของทีมงานอีสานบางน้อย ช่องพ่อน้อยซอยเดิมกับทินน้อยแล้วก็ช่องของ อีสานทุ่งกุลาเนาะแม่นบ่ก่อนนี่ก็
ครับผมช่องอีสานทุ่งกุลาครับผม
มาเด้อทางนั้นมาซีมังเด้อซีมังนี่หมดเครื่องโลแล้วเด้
อีสานทุ่งกุลาครับ อืม <laughs>
มามามา
เป็นทางหุ่นมาเด้อมาเด้อโอ้ยนางไก่เอฟซีสีเหลืองโอ้เอานางพักผ่อน
ซีมังครับซีมัง
ตามอัธยาศัยอย่างน้อยก่อนข้าวเดียวแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เมียนไฟเห็นอย่างน้อยทางนี้
ลวกเนื้อจ้ะ
ลวก โอ้ลวกเนี่ย
ลวก
ลวกนะเดี๋ยวเสียเจียวให้ขมๆ
ผู้ผู้มัก
ผู้มัก แบบดิบก็มีมักสุกก็มีเนาะ
จ้ะ พี่น้อง
โอ้ยตำหุงเฮิมย่างดีพี่น้องเอ้ย
หัวหมดออกห่วยห่วย
คักคัก คักอยู่เด้เนาะ
โอ้ยขอบคุณ โจ
ปันปันเดียวบุญเลยเด้อนี่ <laughs> ตอนรับพี่น้องทางกันตุงกุลาทางเมืองบัวครับ ก็อันดับแรกก็แม่น อันเนี้ยนี่เนี่ยเฮ็ดสู้กันกินสู้พี่สู้น้องเฮากิน อาหารบ้านๆเฮา
เพิ่มครับพี่น้อง
โอ้ได้ตำหุ่งเฮิมนี่สุดยอดเลยคือพ่อย่ำเจียวข้าวเนาะ เป็นบ่จางเข้ม
เกรงใจพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็กล้องแล้วนี่ก็กล้อง
อืม
อีก
โอ้คนดังเนาะเฮือ
กล้องเขามาจ้า
อืมเตี้ยเอาเสียบแล้วจัดไป
ฝีมือเนี่ยบ่ต้องห่วง
อืมบ่มีตกกันบ่
ไม่มีตก
เสียบคือเก่า
หามบ่หลุดลงเตียง
นี่ยำยาไก่พี่รุ่น
น้ำยาไก่น้ำยา
แม่น
ตีน้ำยากระปุ่น
แม่นน้ำยา
เสียบๆกันหลายผู้หลายคนครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แกงกระปุ่นน้ำยาไม่แม่นแกงกระปุ่น
อืม
บ่แม่นบ่แม่นอันแกงกระปุ่นเด้อเตี้ย
เอาไปรุ่นเอาไปพร้อม
อ่ะ เรียบร้อยแล้วไปเลยเนาะถ้าหมดแล้วไปเนาะล้างไม้ล้างมือกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อเอาลูกลูกเข้า
ทางนี้ว่าใหญ่ได้อิ่มสามอันชีพซีมสามเดียวเลยทางนี้
อืม ซาเบาปุ๋ยบ่ได้เด้อีหมดสี่หมดสามเที่ยวพ่ออยู่เด้ บ่หยอกไปซะละ
มาเด้อมาเด้อไป
มามาพี่น้องแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันหลายผู้หลายคนครับ อีสานทุ่งกุลาเพิ่นมาเยี่ยมมายามช่อง YouTube
อาหารทิ้งโตมาพร้อม
ฝากแมนในอาหารสิงโตมาฝากทีมงาน เฮ็ดสู่อยู่สู่กิน ทีมงานก็ได้เฮ็ด น้ำยากระปุ้นน้ำแกงไก่ปิ้งไปเข็งหน่อยครับอาหารบ้านๆเฮา
แกงไก่
อ่ะ
โอ้นี่อาหารสุดยอดเมตูมัก
อืม เมนูเด็ดของมีตู้ตัวนี้
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบองอืม
ปลาแดกบอง
เด้อแฟนครับผู้บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงข้าวสวยข้าวแลงก็ดีครับแซ่บๆร่วมกัน อืม อืมเดี๋ยวรอไปเบิ่งทางพุ่นจะข้าวก่อน
เพิ่นเอา มาเด้อพี่น้อง
แฟนครับสมองสุบอนแล้วปะติ หลายผู้หลายคนครับ สองสั้น ทั้งนี้สั้น วี ไอ พี ครับพี่น้อง <laughs> สั้นทางนี้อันคำใหญ่ก็บ่เป็นหยังบ่มีคำว่าอายว่าสิแม่นบ่แม่วันศิลป์
จ้าว่าสิเอาเนี่ยละลืมคิดพ่อไอ้ปุ้ย
อืม โอ้อันถ้วยนี้น้อยโจ้ไปถาเพิ่น
พ่อพ่อพ่อ พ่อดีอันลุงพ่นมาหาจ้า
บ่ลุงพลได้ล่ะ
ลุงพ่น
โอ้ย
ลุงพลมา
ลุงพลป้าแตนบ่
ลุงพ่นแปลนบ้าน
เตี้ย โอ้โอ้ย
พ่อลุงนี่แหละจ้า
เตี้ยโอ้ตัวเขามายาวเลยว่าลุงพลนั่น
มาหา ก็เดี๋ยวกักกันดิ
มาเยี่ยมมายามแม่
มาเด้อลุงพล
อืม
มากินข้าว
ลุงพล ลุงพลเบ้าปุ๋ยเตี้ย
ลุงพลเป็นบ้าน
เตี้ย
แม่นี่หลีตัวล่ะ
อืม แม่นอีหลีเตี้ย
พูนเมียแล้ว
อ่ะ
มาค่ะเดียว
แซ่บๆเหมือนกัน อ่ะโอเค
ฟองเขาว่าไปรุ่น
โอ้ยว่าแตะกล้องเขาดอกคันมีอาหารทิ้งตัวแซ่บเขาแล้วเบ้าปุ๋ย
อันเขาก็ลงมาสอกซี่คึกๆเลย
อาหารทิ้งตัว
นี่บ่พริกแห้งกินได้แซ่บ
เด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสมบัติแล้วครับแซ่บๆกัน หลายผู้หลายคน พี่น้องมาเยี่ยมยามทำเข้าสองชั้นชั้นเทิงๆ วี ไอ พี ครับพี่น้อง ชั้นทางเหนียวแต่ถนัดไปถนัดมันคุณว่า
สันนี่พัดลมทั้งเทิงมันแอร์วะฮะ
ที่มาหันที่สูง
สันได้กระซังมันก็
แต่ว่าก็มีแฟนคลับอยู่ว่าโอ้ยไปรุ่นเจ้าไม่กินดิบดูแท้บ่ได้โอ้ยคนอีสานจังซี่ก็ เจ้าว่าก็กินแน่ธรรมดาแหละครับ
มันเอาซุปมาให้นะ
ผู้มักผู้บ่เนาะแนวมื้อนี้เนาะ
สิแบ่ง
มีตัวแก้ว
เอาละบ่เป็นหยัง บ่ถึงย้ำเขา
อ๋อ อะไรอย่าง
ย้ำเขาย้ำเขาบ่ถึงย้ำเขา
ตีเตรียมรอบก็
อืม อันนี้บ่ฮ้องบ่มาของเอาตูนยับออกตัว
ถ้านั่นคือบ่มีปลาเค็ง
หืมโอ้
แบ่งเอาได้
ว่าเป็นกินตัวใหญ่ก็เฮา
อืม
เอาไอ้
สิทั้งเพิ่นอยู่ทั้งเพิ่น
โอ้นี่ดิ
เอาสิ
ทั้งเพิ่นบ่อึดปากกันเฮาเด้
บ่ตัวใหญ่ว่าแซ่บคือตัวน้อยเด้
แอน
เห็นบ่
แม่น
โอ้ยเอาสมองข่อยว่าสิเหยื่อแล้วหั่นเราว่า
ตัวหน่อยมันอบอุ่น
บ่ยอมได้แล้วพี่น้อง น้อยก็รสชาติกินตัวน้อยก่อนซ้ำพอตัวใหญ่
เดือนหาก็ยังไปจับปลาใหญ่ทางเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่
เดี๋ยวมื้อใดอั่น สูบสาเดี๋ยวผมโทรมาเอิ้น
อืมคือน้องบ่ปุ๋ย
นี่แนวแบบปลอมบ่
พ่อแม่วันทิ้งไปอั่นแจ้งปลาไหล
กิน ปลาคอใหญ่ขอบคุณทางปุ่นขึ้นนะ
ตั้งเห็นไม่กินตาเชียงหน่อย ไปกินตาเชียงใหญ่ทั้งบุญ
ธรรมดาธรรมดา ทางเป็นปลาไหลเด้ทางสายเกษตรสาย ทางบ้านเมืองบัวทางพุ่น
ทางเพิ่นเพิ่นสูบแล้วเพิ่นบ่จะสิแหลมอันนี้ ซุมื้อเช้าใส่แหลมนี่แล้ว
จกหัวเลยดิ
ปลาไหลไหล คือมากินปลาไหล
โอ้ข้างนอกแม่มันสิเนาะ
อืมอืม
ต้มกินก็สายเลยแล้วว่าหนูว่า
ขึ้นมาจากฝาเนี้ย มาไปได้
ฮึ
ยันจังไฟบ่ติด
อืมเอาคนดังเอาคนดังไปนำตัว
ต้องท้องคนดังกับไป กันปลาไหลนี่ต้องแม่มันกินเด้อน้ำครับ บ่ได้บ่ขึ้นจากสา
อืมน้องมัน
ยาคือบ่ดักไปเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ได้สิได้ขึ้นว่าดอก
ต้องได้ตัวกันว่าซั่น แต่ว่า แม่นสินกับวัยรุ่นคือกันอยู่ ไปหาปลาไหลบ่ได้นี่ว่ามันบุกคักอยู่แล้ว ตายเป็นตายเป็นไฟหนึ่ง
บ่ได้บ่หนี้
มือกล้องนี่ว่าพ่อละพ่อละมันนี่เดี๋ยวนี้ไปกับมือกล้องนี่
ไหลมือกล่องไปเขาโฮมกัน
นาสูบสารพ่อได้กินทุกอะไรนะ
เพื่อสิได้กินนี่โอ้ทรมานเลยครับปลาไหล
โอ้โห
แต่ว่าได้แล้วมันเป็นหยังคือแซ่บแท้บุ
ต้ม แท่งปลาไหลนี่ใจว่าเต็มร้อยนี่บ่ได้กินดอกว่าไงปลาไหลทางเฮามันอืด
น้ำหอนปลาบ่
เอาเยอะ ปลาแดกบองสุดยอดเด้อแซ่บ
อืม
เสริมเสริม
ผมกับนี่นะบ่ปุ๋ย
อืมจับบ่ทัน
ผมบินตั้มนี่ไหม
จานนี้จาน ไปมันแบ่ง
หืม
อาหารเป็นตัวไปจานเป็น
หืมแป้งข้างนั้น
นี่แม่จบ
เอาลงไปเลย เอาลงไปเลย
ไปต้อง
มาพอปุ๋ยกัน
อืม
เดี๋ยวขึ้น
ว่าตัวทางเทิงมันต้องไหลลงราง นางคือมองเราไปรุ่น
มาถึงข้างแล้วมั้ง
อืม
คุยปลาแดกบองแม่เปล่า
เดี๋ยวจะได้ วางได้ก่อน
คุยปลาแดกบอง
โอ้คุยประเด็กบอง อันนี้ก็สีน้ำเสนอไว้ซ้ำนี่ก็เนาะว่าปุ๋ยเนาะเดี๋ยวให้ พี่น้องไปกินข้าวก่อนแล้วจังให้เพิ่นฝากช่อง อีกทีนึงครับ เป็นไงบ้าปุ้ย
ถ้ามื้อนี้บ่อยากอายกินเนี่ยถ้าย่านเพิ่นอยากอายกินไปรุ่นเอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็ได้
โอ้ เนาะ
แม่น
ถ้าเฮานี่มันจัดหนักก็ได้เตี้ย
แม่น
เป็นไงล่ะกินข้าวอิ่มบ่ล่ะ
อิ่มครับ
เตี้ย <laughs> มาฮอดอันบ้านดงน้อยแล้วโอ้ยเป็นไงเนาะ
เราได้เป็นผู้จำฝันป้ายได้พะนะวัยรุ่น
เห็น อืม เอฟ ซี ตัวโยงครับพี่น้องนี่ อยู่บ้านอยู่บ้านเมืองบัวเนาะ
เราซื้อวางไหนล่ะลุงรุ่นถามแน่
ครับ อืม
เราซื้อวางไหน
คำผ้าครับ
สื่อคำผ้า ครับโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่ว่าวันหน้าบ่ได้มานำครับ
อืมฮะ
วันหน้าบ่ได้มานำ
โอ้มาแต่คำผ้า
แม่น
โอ้ยคักเนาะ <laughs>
สื่อเล่าคือหมอลำมูเนาะ
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวสิพาลงไปส้มโดมไปเบิ่งเถียงหน้าในน้ำจะเข้า ก่อนสิกลับจังสิมาฝากช่องให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอีกทีหนึง ย่างว่าท่านปิด ไปรุ่นใส่ มีปลาดุกกับปลาไหลนี่พี่น้อง ใส่ไว้มื้อนั้นว่า เลยบ่ทันเฮ็ดกิน
หาเบิ่งหน่วยที่มันแก่
นี่ครับ ปลาไหลไง
โดมบวบมียี่ตู้ครับผม เจ็ดปีเนาะ โอ้เป็นตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
นั่นมันนั่นเก็บบ่ทัน
หาเบิ่งหน่วยนอนมีตัวหน่วยพ่อแกงนี่ละ
จังหวะ
ฝากพี่ต้นน้องเขามีได้เขาก็ฝากนั่นละ
หน่วยบักบวบสันนั่นเนี่ยบักบวบเหลี่ยมมันนั่นหมดแล้ว
อืม
ง่ายเลย
มาส้มมาส้มมาส้มสวนเกษตรมีตัว
บักร่มรื่นน้ำเต้า
อืม
นี่เด้
แม่เย็นเย็นเย็นดีจ้ะ
น้ำเต้า
เออเอาโลดแม่นไผ
น้ำเต้า
เอาหน่วยได้พ่อแกงได้พ่อได้ฝากพี่ฝากน้อง ไปแกงหวานๆจะค่ำ
มันเก็บบ่ทัน
มันหล่นโอ้ยว่ามันเสียงเงิน
นี่ เดี๋ยวจะเอาหน่วยนี่
ว่ามันเสียงหยังรถบึ้มแต่ละเทียนี่ว่างนั่น
มื้อนี้ไปไปเห็นแนวมันร่นบ่
มันหล่นมันนั่นมันเขี้ยแห้ง
แห้งมันก็ขาด
เมียน
ลงกับมันหนัก
อืม คักหมดแล้วเนาะกินแล้วก็นอนเว้นนี่เนาะ น้ำมันก็พอดี
ศาลากลางน้ำ
การ เอาเฟี้ยงลงแล้วก็
กินต้องกินนะ
เอาเฟี้ยงลงแล้วเอาฝุ่นลงหน่อยหนึง น้ำมันก็ใสขึ้นขาวขึ้นอยู่ ก็ถึงระบายน้ำนั่นออกแน่ บ่ใครปล่อยน้ำลงหลายปานใดดอกเพราะว่า ย่านปลามันออกย่านปลานิ่น
อืม
ปลานิ่นปลา
เพิ่นรุ่นเลี้ยงปลานี่บ่ค่ะ
แม่นเลี้ยงปลาอยู่นี่หลายอยู่ เหยียบห้ามยี่สิบถุงแต่ว่าแต่ว่าเฉพาะปลาหมูเป็น ปลานิ่นปลาที่หมูพันธุ์แม่แพร่ลูกออกนี่ก็หลายอยู่ ก็ถือว่า ตรงหน้าแล้งสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ตี้ซั่นดอกถ้าเที่ยพี่น้องแขกไปไทมาพอได้ ปลาขาวพอได้ก้อยเนี่ยซั่นเด้คิดว่า ระวังอัน ตำบักบวบเด้อ <laughs> เออมันบกลงไปหล่นไหมตัวเพราะว่ามันไปจัดเจ็บเพชรน้ำหมุนเวียนตัวข่อยระบบของข่อยบุ้ย ปลาไหลกับพญรุ่นก็มีตู้ใส่มือนั่นได้ก็เลยเอามาทิ่มไว้นี่
ถือเบ็ดนี่อัน
ถือเบ็ดตัวถือเบ็ดมืออันได้ดอกใส่สองสามมือเอาละ มันมันปักมอมอมัน สิแล้วเขาก็พอสิพอได้เก็บได้เกี่ยวอยู่ดอกโอ้ยว่างั้นว่าแม่นนั่น สิบ่ได้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำสำดอกเด้อซั่นดอก
บ้านผมแต่ ตั้งแต่ไต่กบก็บ่ได้ไต่เนาะ
โอ้
ยังทุกปีถ้าไปไต่กบเลยพูดว่าสิบโลยี่สิบโล
บ่ไกลกันปานใดเด้อเนาะอันเมืองบัวกับอัน บ้านดงน้อยนี่ถือว่าบ่ไกลกันปานใด สี่สิบห้าสิบโลนี่มั้งยังบืดบืน โอ้อยู่นี่ก็สิ ห่วยสร้างเป็นแท้ เอาละครับก่อนสิกลับก็ มีตู้มีของฝากของต้อนให้กับทีมงานครับ
ของฝากของตอนอยู่โดมเฮาล่ะพี่น้อง
พอได้ไป
เดี๋ยวเด้อบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวปุ้ยเดี๋ยวสิสิถามว่า
วางเลย
ช่องเพิ่นชื่อว่าช่องใดให้อยากเพิ่นบอกว่าฝาก
ช่อง อีสานทุ่งกุลาครับผมฝากพี่ฝากน้องกันเด้อครับผมกดติดตามด้วยครับผม
อืม ครับ ครับ จังได้ก็ฝากช่องไม้น้องไม้ครับช่อง อีสานทุ่งกุลาครับ ฝาก เอฟ ซี สุหมองสุบอนเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่
ทางนี้ ทางนี้ก็ฝากนำเด้อครับเด้อ
ครับแต่ว่าก็มีของฝากของตอนก็มีสติกเกอร์ครับสติกเกอร์อีสานบ้านน้อยพร้อมกับบักบวบ ด้วยเป่งๆงามๆ
ของใหญ่กว่าหมู่นั่น
อันนี้มัก โอ้ย
ของใหญ่
ยังก็ไง
โอ้ย
เอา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 แมวมันสีเมียนเอาคนเอาไปมอบให้เพิ่น
แม่มันสิถือบ่นะ พ่อหน่วยใหญ่ยัง
อืมให้บายซะถอดเนาะ
อันนั้น อันไฟยิงทางนั้นต้องมอบให้ไฟยิงทางคุณ
อืม เออโอ้ไปไปเขาไปเอาไปไป
ไปเออ
ไปเขาไปตั้งขึ้นไป
เอาของใหญ่หน่วย
เอาให้น้องน้องก้อยน้อง
อืม
ใหญ่
ก้อย
เอา
อืมอืม
เอาน้องก้อยของใหญ่ให้ของใหญ่
อืมโอ
มันยัง
้
พากันกำบ่ว่างเนาะ
เอาทางนี้ก็เอามอบเอาสติกเกอร์เอาเมตัว
อ่ะทางพี่ได้ป่ะเนี่ย
เอามอบสติกเกอร์ก่อนสติกเกอร์
ครับผม
อีสานน้องน้อยครับ
อีสานบ้านน้อยครับพี่น้อง
ถ้าไปใส่เพราะได้ไปติดดากติดดากรถเด้อ
แม่น
ครับผม
อ่า
แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องไม้เฮานำนี้ด้วยครับช่อง
ช่องอีสานทุ่งกุลาครับผม
ครับผม
เอาแม่ตัวมอบอีก
ครับ เอาเมตู้ก็มอบทั้งใหญ่ทั้งน้อย
อันน้ำใจเล็กๆน้อยๆเด้อ
อืม เอาเอาโอ้ของฝากของต้อน
ขอบคุณมากค่ะ
ไปไปมอบ
อะ ครับ ครับผม
เดี๋ยวเขาหน้าปลาแล้วสิได้สิได้เอิญทางนี้ไปกินปลาเด้อค่ะวันนี้
ครับผม
ครับ
คนหลายๆเลยจ้ะ
เอาจังไดก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องไม้เฮาครับ ช่อง อีสานทุ่งกุลาครับ
ที่ลงอีก
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซีสุบอนสุบอนครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม